อันนี้คือ ไม่เห็นผลเลยจ้า ไม่รู้สึกเลย โอเคค่ะ ก็สวัสดีอีกครั้งนะคะ กับเกมในช่อง SG Channel นะคะ ก็วันนี้ก็จะมารีวิวเกี่ยวกับอาหารเสริมตัวหนึ่งที่เกมทดลองทานแล้วก็ รู้สึกยังไง ทุกคลิปที่เกมเคยทำมาคือเกมบอกได้เลยว่าเกมไม่เคยมีสปอนเซอร์ไม่มี ใครว่าจ้างอะไรทั้งนั้น คือเกมพูดตามเนื้อผ้าพูดตามความรู้สึกของเกมเอง แล้วก็ใครที่แบบดูแล้วก็ลองหาข้อมูลหลายๆทางนะคะอย่าเชื่อแค่เกมคนเดียวแล้วก็ ไปตัดสินกับผลิตภัณฑ์นั้นๆอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ อยากให้ทุกคนได้บางทีก็อยากให้ทุกคนได้ทดลองเองเผื่อมันอาจจะถูกจริตกับคุณคุณก็ได้ แต่ตัวนี้มันอาจจะไม่ถูกจริตกับเกม เริ่มกันเลยดีกว่าว่าในเรื่องอาหารเสริมที่เกมพูดนั้นก็คือตัว ดีท็อก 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 แล้วแต่ว่าจะเรียกเนาะ โอเค ตัวนี้นะคะ อาโมนิ กรีน ตัวนี้เลย ซึ่งหลายคนคือไม่ค่อยคุ้นใช่ไหม จะคุ้นแต่กูต้า อ่า rosehip หรือ zinc ใช่ไหม แต่ตัวเนี้ยเขาก็มีขายใน Shining นะ เขาประกอบไปด้วยอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเกมจะมาอ่านให้ฟังเลยแล้วกันเนาะ หลักๆว่าเขามีอะไรบ้าง หลักๆเขาก็จะมีสมอไทย พริก ส้มแขก มะขามป้อม อาร์ติโชกนะคะ ตัวเนี้ยพวกเนี้ยน่าจะช่วยเรื่องในการ ในระบบขับถ่าย มาดูคำเคลมของเขานะ คำเคลมย่อๆ เดี๋ยวเคลมย่อๆของเขาบอกว่าเป็นตัวดีท็อกของเสีย แล้วก็สารพิษ เพิ่มจรุนเพิ่มจรุน เพิ่มจุลินทรีย์ที่ดี ในลำไส้ ลดไขมัน ลดคอเลสเตอรอลนะคะ อันนี้คือคำเคลมของเขาเบื้องต้น เขาบอกว่าเรื่องระบบขับถ่าย คือเห็นผลตั้งแต่เม็ดแรกเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาการันตีมาอย่างนี้เลยนะ โอเค มีอะไรอีกนะ อ่ะ แล้วเขาก็บอกว่าเสริมภูมิคุ้มกัน ลด อ่า ลดสิวฮอร์โมนได้ด้วย หนึ่งกระปุกจะมี สามสิบ เม็ด ในราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็ หนึ่ง เม็ดจะมี น้ำหนักปริมาณ น้ำหนักปริมาณ อ่า หกร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม หรือผักอัดเม็ด หนึ่ง จาน ผักสลัด หนึ่ง จาน ประมาณนั้นที่เขาบอกมานะ เก็บให้ดูตัวเม็ดก่อน บอกว่าทานง่ายเม็ดเล็ก ไส้แบบจุ่มบิ่มจุ่มบิ่มอย่างนี้เห็นไหม อย่าโฟกัสที่สีเล็บนะ ฉันยังไม่ได้ไปเปลี่ยนเลย เม็ดก็จะประมาณนี้นะคะ เท่ากับผักหนึ่งจาน มาพูดถึงความรู้สึกส่วนตัวของเกมก่อนแล้วกันเนาะว่าเกมรู้สึกยังไง บอกก่อนนะคะว่าซื้อเอง เสียตังค์เอง รีวิวเอง ใครที่กินดีก็กินต่อไป ดังนั้นจะมาพูดตามเนื้อผ้าให้ทุกคนฟังนะคะ แล้ว อ่าใครที่กินอยู่ก็ คอมเมนต์มาแล้วกันว่าตัวเองกินแล้วรู้สึกยังไงบ้างให้ให้ผลลัพธ์กับตัวเองเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก็จะได้เป็นคลิปประกอบการตัดสินใจของคนที่เขากำลังจะ อ่าทดลองกินเริ่มกันเลยความรู้สึกส่วนตัวของเกมนะเขาบอกว่าอ่าตั้งแต่เม็ดแรกที่ทานจะรู้สึกว่าขับถ่ายคล่องขึ้นอันนี้คือ ไม่เห็นผลเลยจ้าไม่รู้สึกเลยไม่รู้สึกเลยผิดกับอ่า อาไมเน่อัลฟากรีนหรือผิดกับอ่าตัวกิฟฟารีนคลอโรฟิลตัวนั้นอืมตัวเนี้ยทั้งที่เป็นตัวดีท็อก ดีท็อกลำไส้แล้วก็จะมีไฟเบอร์สูงด้วยแต่คือเราไม่รู้สึกเลยว่าแบบ ระบบลำไส้เราทำงานดีหรือว่าเราถ่ายคล่องไม่ปวดบิดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยถูกต้องเพราะว่าถ้าถ้าใครที่กินแล้วมีอาการปวดบิดนี่คือ ยาชนิดนั้นหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณกินตัวนั้นนะเขาจะแอบใส่ยาถ่ายไปด้วยเพื่อที่จะทำแบบเหมือนแบบนางสิบสองจกตาจกตาพวกหล่อนให้แบบเอออุ้ยฉันกินตัวนี้แล้วฉันจะแบบผอมแน่เลยขับถ่ายดีเวอร์นั่นนะเขาแอบใส่ยาถ่ายลงไปอันนี้คือเรื่องจริงนะจ๊ะตัวเอง เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะช่วย ทำให้ลำไส้สะอาดอันนี้เกมก็ยังรู้สึกว่าไม่อะ รู้สึกว่าไม่สะอาด ความรู้สึกนะแต่ก็ไม่ได้ไปแหกดูหรือไปส่องกล้องดูแต่คือรู้สึกได้ว่าจากที่เรากินคลอโรฟิลหลายๆตัวเรารู้สึกได้ว่าอันไหนคือแบบหมดจดสะอาดอันนั้นอะเรารู้สึกได้จริงๆแล้วก็เสริมภูมิคุ้มกันลดสิวฮอร์โมนอันเนี้ยเสริมภูมิคุ้มกันไหมถ้าถ้าเขาบอกว่ามันเป็น ส่วนผสมมีมะขามป้อมมีพริกมีอาร์ติโชกมีส้มแขกอะไรพวกเนี้ยอ่ะแน่นอนว่ามันจะมีวิตามินซีเสริมภูมิคุ้มกันแน่นอนอันเนี้ยอันนี้คือสันนิษฐานเอานะถ้าเขามีส่วนผสมพวกเนี้ยสารสกัดพวกเนี้ยแน่นอนว่ามันก็ต้องมีวิตามินซีแล้วก็ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันแน่นอนแล้วเขาบอกว่าช่วยลดสิวฮอร์โมนได้ด้วยซึ่งอันนี้แกไม่รู้นะว่าช่วยปรับสิวฮอร์โมนได้ไหมเพราะว่าปกติเกมก็จะกินอ่า กิน หลายตัวอาหารเสริมหลายตัวกิน zinc กิน zinc ไม่ว่าจะเป็นของของ zinc ของอาโมนิก็เคยลองแล้วเนาะรีวิวไปแล้วแล้วก็ของเมดิต้าก็เคยลองไปแล้วอืมแล้วก็อาจจะเป็นด้วยที่ว่าเราใช้เซรั่มที่มันถูกโฉลกด้วยอย่างอ่ากาวิทก็รีวิวไปแล้วอันนั้นนะโอเค ก็มีประมาณนี้แหละเนาะอืมใครที่คิดจะซื้อก็ลอง ลอง ลองตัดสินใจดูแล้วกันเนาะเอาคลิปเกมไปประกอบกันตัดสินใจดูว่าจะซื้อซื้อมาลองกินดูดีไหมหรือใครที่กินอยู่แล้วแล้วกินดีก็ลองมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะเพื่อที่แบบ อืมเป็นเป็นช้อยทางเลือกให้กับอ่า คนที่เข้ามาดูเขาเขาคนที่เขาแบบกำลังตัดสินใจว่าฉันจะซื้อกินดีไหมนอถ้าเกมพูดขาดตกบกพร่องไปหรือข้อมูลอะไรไม่แม่นไม่เป๊ะ ก็คอมเมนต์ ติเตียนกันมาได้เลยแล้วก็ อยากให้เกมรีวิวตัวไหนอีกก็คอมเมนต์มาได้เช่นกันนะคะ อีกอย่างหนึ่งให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เกมด้วยนะคะ ก็มีประมาณนี้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วกับ อาโมนิ กรีน ตัวนี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ